สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันวาเลนไทน์ครับวันแห่งความรัก ก็ส่งความปรารถนาดี มาอย่างทุกคนทุกท่านในวันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้พูดเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 ครับมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้ารัฐบาลใหม่ทำตามสวเสนอ สำหรับในคลิปนี้จะวิพากษ์วิจารณ์ไปก่อน เสร็จแล้ว พอใครฟังจบถึงขั้นตอนการวิพากษ์วิจารณ์เสร็จอยากจะไม่ชมคลิปต่อก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะชมคลิปต่อในส่วนของที่มาที่ไปของข่าวก็ชมต่อจนจบชมและฟังต่อจนจบนะครับตอนแรกจะวิพากษ์วิจารณ์ความเป็นไปได้ก่อนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาทมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ ถ้ามีเงิน คือถ้ารัฐบาลมีเงินมีรายได้เยอะมันก็จ่ายได้เท่านั้นเองครับ อย่างนี้ครับเมื่อวานนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 สื่อต่างๆลงข่าวหลายสื่อนะครับ โดยสรุปก็คือสวเสนอสวก็คือวุฒิสภานี่แหละ เสนอ ปรับขึ้นแวตจาก 7% เป็น 10% แวตก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนี่แหละสวเสนอให้ปรับภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% นี่มันจะเพิ่มรายได้ให้รัฐ400,000 ล้านเลยนะ ทีนี้พอเพิ่มรายได้ให้รัฐ400,000 ล้านนี่ ก็จะนำไป สามารถนำไป จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ได้เดือนละ 3,000 นี่ได้แน่ๆ นะครับ เพราะว่างบประมาณแต่ละปีก็มีอยู่แล้วถ้ามีรายได้เพิ่มสัก400,000 ล้านนี่ก็จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นอกจากนั้นยังเอาไปสนับสนุนให้คนมีลูกเยอะกว่าปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เกิดน้อยคนเกิดน้อยก็ส่งเสริมการมีลูกก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ ถ้าสวเขาเสนอให้ปรับภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% โอกาสที่ จะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น รัฐบาลต้องทำตามนะครับทำตามที่เขาเสนอนี่ จึงจะมีรายได้พอมีรายได้ก็จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาทได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ารัฐบาลใหม่จะทำหรือเปล่า มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันมีผลกระทบนะครับ ถ้ามองแต่ผลว่ามีรายได้เพิ่มแล้วไปจ่ายผู้สูงอายุได้เดือนละ 3,000 นี่ถ้ามองแต่ผลแบบนี้ มันก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง แต่ถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งนี่ จะมีคนเดือดร้อนทั่วประเทศนะครับ นี่เดือดร้อน คือการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ มันจะผลักภาระไปให้ประชาชนผู้จับจ่ายใช้สอยนะครับมันเดือดร้อนตรงนี้นะ ข้อดีมันดีอยู่คือรัฐมีรายได้เพิ่ม และไปจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้เดือนละ 3,000 นี่ ถ้ารัฐบาลใหม่ทำตามมันก็ได้ ทำได้นั่นแหละ 3,000 แต่รัฐบาลจะกล้าทำหรือไม่เพราะการปรับภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% นี่มันจะส่งผลกระทบให้ประชาชนทั้งประเทศเลย ในคนที่เป็นคนที่จับจ่ายใช้สอย ซื้อของกับร้านค้าอะไรต่างๆนี่ มันส่งผลกระทบครับ ทำไมจึงส่งผลกระทบ เพราะราคาสินค้าจะแพงขึ้น เพราะผู้ซื้อนี่จะจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มรวมมาในราคาสินค้า ถ้าเพิ่มแบบ จาก 7% เป็น 10% นี่ราคาสินค้ามันก็กระตุ้นเพิ่มขึ้น พอราคาสินค้าเพิ่มขึ้นภาระก็ไปตกอยู่กับประชาชนผู้ซื้อของ ของกินของใช้ของอุปโภคบริโภคทุกอย่างนั่นแหละครับ เพราะว่ามันมีภาษีอยู่ในนั้นหมด นะครับพอภาษีเพิ่มขึ้นคนจับจ่ายใช้สอยก็เดือดร้อนขึ้นของมันก็แพง พอของมันก็แพงนี่ ถามว่ารัฐบาลจะกล้าทำตามที่สวเสนอหรือเปล่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้ารัฐบาลกล้าทำแน่นอนก็มีรายได้ ก็จะสามารถจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ แต่ถ้ารัฐบาลไม่กล้าทำเพราะอะไรเพราะถ้าทำแล้วประชาชนเดือดร้อนก็ได้รับผลกระทบ พอได้รับผลกระทบเขาก็จะไม่นิยมรัฐบาล พอเขาไม่นิยมรัฐบาลไปเลือกตั้งข้างหน้าไปหาเสียงรณรงค์เลือกตั้งข้างหน้าเขาก็จะไม่เอาพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ เพราะว่าเขาจะเอาพรรคอื่น เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ไปขึ้นภาษีอะไรประมาณนี้มันก็มีผลกระทบนะครับแบบนี้แหละครับสรุป ผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 รัฐบาลใหม่จะกล้าทำตามสวพูดหรือเปล่าตามสวเสนอหรือเปล่า ถ้ากล้าทำ ถ้ารัฐบาลกล้าทำตามสวเสนอก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มและเอาไปจ่ายผู้สูงอายุ 3,000 ได้นะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับอันนี้เราเล่าให้ฟังและวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้ ส่วนใครอยากจะชมคลิปต่อที่มาที่ไปของข่าวนี้ฟังยาวๆต่อไปครับใครอยากจะฟังถึงตรงนี้แล้วหยุดฟังก็ได้ นะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นข่าวครับขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวประชาชาติธุรกิจลงข่าวเมื่อวานนี้ 13 กุมภาพันธ์ 69 ไฮไลท์ข่าวของประชาชาติธุรกิจเขาอยู่ตรงที่ กรรมาธิการเศรษฐกิจวุฒิสภาจัดเสวนาภาษีไทย โดยมีอดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง ชี้ช่องรัฐบาลใหม่หาเงินจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 ชี้ไทยอยู่ ภาวะต้มกบ อยู่ภาวะต้มกบก็หมายถึงเผชิญกับเด็กเกิดใหม่นี่น้อยลงแต่คนสูงอายุนี่ มีมากขึ้นนะเขาเรียกว่าภาวะต้มกบ แล้วก็รายได้ไม่พอใช้ ด้านเลขา กรรมาธิการ วุฒิสภานะครับก็เปิดเผยปี 71 วิกฤตหนี้สาธารณะแตะ 70% หวังรัฐบาลมีเครื่องยนต์ตัวใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ไอตัวหวังรัฐบาลมีเครื่องยนต์ตัวใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือการปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% นี่แหละฟังรายละเอียดครับ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่รัฐสภาคณะอนุกรรมาธิการกรรมาธิ ในวงเล็บกมธ.นะครับคณะอนุกรรมาธิการ ด้านการคลังในคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังวุฒิสภาโดยมีนายกำพล สุภาแพ่งประธานคณะกรรมาธิการจัดสัมมนาเรื่องภาษีไทย ถึงเวลาปรับโครงสร้างภาษีเพื่ออนาคตเศรษฐกิจไทยมีตัวแทนจากหน่วยงานภาคที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฟังการเสวนาในครั้งนี้อาทิกรมสรรพากรสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เป็นต้นนายกำพลกล่าวว่าระบบภาษีอากรถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศทั้งด้านการจัดหารายได้ของรัฐการสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนการสนับสนุนการพัฒนาในระยะยาวภายใต้บริบทของเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและ โครงสร้างประชากรที่กำลังก้าวสู่สังคมสูงวัย โครงสร้างภาษีของประเทศไทยจำเป็นต้องได้รับ การปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้อง กับสถานการณ์และตอบโจทย์อนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสัมมนาในครั้งนี้เพื่อแถลงผลการศึกษาของคณะทำงานเกี่ยวกับแนวทางการปรับโครงสร้างภาษีประเทศไทยและเป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ร่วมรับฟังข้อเสนอ แนวทางเชิงนโยบายที่เป็นประโยชน์ซึ่งจะนำไปสู่การสังเคราะห์ข้อเสนอ แนะของคณะกรรมาธิการเพื่อสนับสนุนการกำหนดนโยบายด้านการคลังของประเทศต่อไป นางสาวชยานันท์ ติยะตระการชัยประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการคลังกล่าวว่าความท้าทายที่รอรัฐบาลชุดใหม่คือปัญหางบขาดดุลต่อเนื่องหนี้เพิ่มทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้ธุรกิจ สังคมสูงวัยระดับสุดยอดเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกและต้นทุนที่สูงสำหรับการทำเศรษฐกิจสีเขียวนอกจากนี้ยังมีสิ่งสำคัญอีกประการคือความโปร่งใสของประเทศไทยซึ่งองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ รายงานดัชนีว่าลำดับของไทยแย่ลงจาก เดิมโดยปัจจุบันประเทศไทยจัดอยู่ลำดับที่116สะท้อนความเชื่อมั่นในการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติด้านนายพิสิทธิ์ ลี้อาธรรมอดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง ในฐานะ ที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการเศรษฐกิจเปิดเผยว่าสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ในกลุ่มอาการต้มกบ เป็นลักษณะว่าเกิดความเสียหายต่อเนื่องอย่างช้าๆโดยขณะนี้พบว่าเด็กไทยเกิดใหม่น้อยลงไม่เกิน 400,000 คนต่อปีส่งผลต่อแรงงานในอนาคตที่จะลดลงเช่นเดียวกับหลายประเทศเจอปัญหานี้แต่ในฝั่งตะวันตกแก้ไขโดยให้คนอพยพ จากที่อื่นมาอยู่นอกจากนี้ยังพบว่าคนไทยอายุยืนขึ้นแต่รายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่า เมื่อเกษียณอายุจะต้องมีเงินเก็บมากกว่า3 ล้านแต่ปัจจุบันกลุ่มคนเกษียณ ที่มีเงินจำนวนดังกล่าวยังน้อยมาก นายพิสิทธิ์ได้นำเสนอรัฐบาลชุดใหม่ ให้ดำเนินแก้ไขปัญหาโดยกระตุ้นกลุ่มคนเจริญพันธุ์ ยอมมีลูกผ่านกลไกลดหย่อนภาษีปัจจุบันที่ช่วย 30,000 บาทเป็น 500,000 บาทและเสนอ ให้จัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% ซึ่งกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้อยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลาศึกษาเพียงแต่ที่ผ่านมารัฐบาล ประกาศเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพียง 7% เท่านั้น ทั้งนี้ส่วนต่าง 3% ที่เก็บได้ให้นำเข้าบัญชีประชาชนที่ซื้อของ โดยรัฐบาลจะมีเงินเพิ่ม 4 แสนล้านบาทเก็บในรูปกองทุนหรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพื่อนำไปอุดหนุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาทสามารถช่วยเหลือค่าครองชีพที่สูงและเกิดการกระตุ้น GDP นายวริศพิพัฒน์ พจนการ เลขานุการคณะอนุกรรมาธิการด้านการคลังกล่าวถึงสถานการณ์การเงินการคลังของประเทศไทยว่าปี 2569 คาดการงบขาดดุล 4.4% แผนการคลังระยะปานกลางคาดการทิศทางหนี้สาธารณะมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องโดยจุดวิกฤตจะอยู่ที่ปี 2571 อยู่ที่ร้อยละ 69.78 จึงขอฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่ ที่ จะออกชุดนโยบายเศรษฐกิจ ที่มี Growth Engine เครื่องยนต์ขับเคลื่อน การ เจริญเติบโตเศรษฐกิจและธุรกิจรูปแบบใหม่ ทั้งหมดก็เป็นการอ่านข่าวจากประชาชาติธุรกิจ ให้ฟังที่ทางด้านสวเขาเสนอรัฐบาลชุดใหม่ ให้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม จาก 7% เป็น 10% คือมันจะมีส่วนต่างมีรายได้เพิ่มขึ้นนำไปจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่นำมาพูดมากล่าวให้ฟังวันนี้ สรุปนะครับถ้ารัฐบาลชุดใหม่ทำตามสวบอกมีเงินจ่ายผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 แต่ ถ้าทำ ประชาชนทั้งประเทศก็จะได้รับผลกระทบก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มมันเพิ่มขึ้นสินค้าก็จะแพงขึ้นครับ ได้หรือเสีย ขึ้นอยู่กับรัฐบาลใหม่จะเอาหรือไม่เอาครับ การปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ